อ่านหนังสือพระไตรปิฎก ใน สี่สิบห้า เล่ม เล่มที่สาม พระวินัยปิฎกมหาวิภังค์สาม ลำดับที่ สองร้อยสี่สิบห้า สิกขาบทที่สิบ ว่าด้วยการสอนเดรัจฉานวิชา สองร้อยหกสิบสอง เรื่องภิกษุณีฉัพพคี สองร้อยหกสิบสอง ทรงประชุมสงฆ์บัญญัติสิกขาบท สองร้อยหกสิบสอง พระบัญญัติ สองร้อยหกสิบสอง สิกขาบทวิภังค์ สองร้อยหกสิบสาม อนาปติวาระ สองร้อยหกสิบสาม หก อารามวรรค หมวดว่าด้วยอาราม สิกขาบทที่หนึ่งว่าด้วยการเข้าอารามโดยไม่บอก สองร้อยหกสิบสี่ เรื่องภิกษุณีหลายรูป สองร้อยหกสิบสี่ ทรงประชุมสงฆ์บัญญัติสิกขาบท สองร้อยหกสิบสี่ พระบัญญัติ สองร้อยหกสิบสี่ เรื่องภิกษุณีไม่กวาดอาราม สองร้อยหกสิบสี่ พระอนุบัญญัติ สองร้อยหกสิบห้า พระอนุบัญญัติ สองร้อยหกสิบหก สิกขาบทวิภังค์ สองร้อยหกสิบหก บทภาชินี สองร้อยหกสิบหก อนาปติวาระ หกร้อยหกสิบเจ็ด สิกขาบทที่สองว่าด้วยการด่าบริภาษสงฆ์ สองร้อยหกสิบแปด เรื่องพระกัปปติกะ สองร้อยหกสิบแปด ทรงประชุมสงฆ์บัญญัติสิกขาบท สองร้อยหกสิบแปด พระบัญญัติ สองร้อยหกสิบแปด บทภาชินี สิกขาบทวิภังค์ สองร้อยหกสิบเก้า บทภาชินี สองร้อยเจ็ดสิบ อนาปติวาระ สองร้อยเจ็ดสิบ สิกขาบทที่สามว่าด้วยการบริภาษคณะ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เรื่องภิกษุณีจันทกาลี สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ทรงประชุมสงฆ์ บัญญัติสิกขาบท สองร้อยเจ็ดสิบสอง พระบัญญัติ สองร้อยเจ็ดสิบสอง สิกขาบทวิภังค์ สองร้อยเจ็ดสิบสอง อนาปติวาระ สองร้อยเจ็ดสิบสาม สิกขาบท ที่สี่ ว่าด้วยการฉัน ของเคี้ยวของฉัน เมื่อห้ามภัตตาหารแล้ว สองร้อยเจ็ดสิบสี่ เรื่องภิกษุณี ฉันหลายที่ในมื้อเดียวกัน สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ทรงประชุมสงฆ์บัญญัติสิกขาบท สองร้อยเจ็ดสิบสี่ พระบัญญัติ สองร้อยเจ็ดสิบห้า สิกขาบทวิภังค์ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ลักษณะการบอกห้ามภัตตาหาร สองร้อยเจ็ดสิบห้า บทภาชนี สองร้อยเจ็ดสิบหก อนาปติวาระ สองร้อยเจ็ดสิบหก สิกขาบทที่ห้า ว่าด้วยความห่วงตระกูล สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เรื่องภิกษุณีห่วงตระกูล สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ทรงประชุมสงฆ์บัญญัติสิกขาบท สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด พระบัญญัติ สองร้อยเจ็ดสิบแปด สิกขาบทวิภังค์ สองร้อยเจ็ดสิบแปด อนาปติวาระ สองร้อยเจ็ดสิบแปด สิกขาบทที่หก ว่าด้วยการอยู่จำพรรษาในอาวาสที่ไม่มีภิกษุ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า เรื่องภิกษุณีหลายรูป สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ทรงประชุมสงฆ์บัญญัติสิกขาบท สองร้อยเจ็ดสิบเก้า พระบัญญัติ สองร้อยแปดสิบ สิกขาบทวิภังค์ สองร้อยแปดสิบ อนาปัตติวาระ สองร้อยแปดสิบ สิกขาบทที่เจ็ด ว่าด้วยการไม่ปรวนาในสงฆ์สองฝ่าย สองร้อยแปดสิบเอ็ด เรื่องภิกษุณีหลายรูป สองร้อยแปดสิบเอ็ด ทรงประชุมสงฆ์บัญญัติสิกขาบท สองร้อยแปดสิบเอ็ด พระบัญญัติ สองร้อยแปดสิบสอง สิกขาบทวิภังค์ สองร้อยแปดสิบสอง อนาปัตติวาระ สองร้อยแปดสิบสอง สิกขาบทที่แปด ว่าด้วยการไม่ไปรับโอวาทเป็นต้น สองร้อยแปดสิบสาม เรื่องพระสุนี เรื่องภิกษุณีฉัพพคี สองร้อยแปดสิบสาม ทรงประชุมสงฆ์บัญญัติสิกขาบท สองร้อย แปดสิบสาม ทรงประชุมสงฆ์บัญญัติสิกขาบท สองร้อยแปดสิบสาม พระบัญญัติ สองร้อยแปดสิบสี่ สิกขาบทวิภังค์ สองร้อยแปดสิบสี่ อนาปัตติวาระ สองร้อยแปดสิบสี่ สิกขาบทที่เก้า ว่าด้วยการไม่ถามอุโบสถเป็นต้น สองร้อยแปดสิบห้า เรื่องภิกษุณีไม่ถามอุบาสก ไม่ขอโอวาท สองร้อยแปดสิบห้า ทรงประชุมสงฆ์บัญญัติสิกขาบท สองร้อยแปดสิบห้า พระบัญญัติ สองร้อยแปดสิบห้า สิกขาบทวิภังค์ สองร้อยแปดสิบหก อนาปัตติวาระ สองร้อยแปดสิบหก สิกขาบทที่สิบว่าด้วยการให้บ่งฝีในร่มผ้า สองร้อยแปดสิบเจ็ด เรื่องภิกษุณีรูปหนึ่ง สองร้อยแปดสิบเจ็ด ทรงประชุมสงฆ์บัญญัติสิกขาบท สองร้อยแปดสิบเจ็ด พระบัญญัติ สองร้อยแปดสิบแปด สิกขาบทวิภังค์ สองร้อยแปดสิบแปด อนาปัตติวาระ สองร้อยแปดสิบเก้า เจ็ด คัมภีนีวรรค หมวดว่าด้วยสตรีมีครรภ์ สิกขาบทที่หนึ่ง ว่าด้วยการบวชให้สตรีมีครรภ์ สองร้อยเก้าสิบ เรื่องภิกษุณีหลายรูป สองร้อยเก้าสิบ ทรงประชุมสงฆ์บัญญัติสิกขาบท สองร้อยเก้าสิบ พระบัญญัติ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด สิกขาบทวิภังค์ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด บทภาชนี สองร้อยเก้าสิบเอ็ด อนาปัตติวาระ สองร้อยเก้าสิบสอง สิกขาบทที่สอง ว่าด้วยการบวชให้ สตรี ลูกยังดื่มนม สองร้อยเก้าสิบสาม เรื่องภิกษุณีหลายรูป บวชให้สตรี ลูกยัง ลูกยังดื่มนม สองร้อยเก้าสิบสาม ทรงประชุมสงฆ์ บัญญัติสิกขาบท สองร้อยเก้าสิบสาม พระบัญญัติ สองร้อยเก้าสิบสี่ สิกขาบทวิภังค์ สองร้อยเก้าสิบสี่ บทภาชนี สองร้อยเก้าสิบสี่ อนาปัตติวาระ สองร้อยเก้าสิบห้า สิกขาบทที่สาม ว่าด้วยการบวชให้สิกขามนาผู้ยังไม่ได้ศึกษาธรรมหกข้อ ตลอดสองปี สองร้อยเก้าสิบหก เรื่องภิกษุณีหลายรูป สองร้อยเก้าสิบหก ทรงประชุมสงฆ์บัญญัติสิกขาบท สองร้อยเก้าสิบหก วิธีขอสิกขา สมมติ กรรมและกรรมวาจาให้สิกขาสมมติ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด พระบัญญัติ สองร้อยเก้าสิบแปด สิกขาบทวิภังค์ สองร้อยเก้าสิบแปด บทภาชนี สองร้อยเก้าสิบเก้า อนาปัตติวาระ สามร้อย สิกขาบทที่สี่ ว่าด้วยการบวชให้สิกขามนาที่สงฆ์ยังไม่ได้ สมมติ สามร้อยหนึ่ง เรื่องภิกษุณีหลายรูป สามร้อยหนึ่ง ทรงประชุมสงฆ์ บัญญัติสิกขาบท สามร้อยหนึ่ง วิธีขอวุฒาฐาน สมมติ และกรรมวาจา ให้ วุฒฐานสมมติ สามร้อยสอง พระบัญญัติ สามร้อยสาม สิกขาบทวิภังค์ สามร้อยสาม บทภาชินี สามร้อยสี่ อนาปติวาระ สามร้อยสี่ สิกขาบทที่ห้า ว่าด้วยการบวชให้หญิงที่มีครอบครัว อายุต่ำกว่าสิบสองปี สามร้อยห้า เรื่องภิกษุณีหลายรูป สามร้อยห้า ทรงประชุมสงฆ์บัญญัติสิกขาบท สามร้อยห้า พระบัญญัติ สามร้อยหก สิกขาบทวิภังค์ สามร้อยหก บทภาชนี สามร้อยเจ็ด อนาปติวาระ สามร้อยเจ็ด จบอ่านลำดับที่ สองร้อยสี่สิบห้า อ่านหนังสือพระไตรปิฎกใน สี่สิบห้า เล่ม เล่มที่สาม พระวินัยปิฎกมหาวิภังค์สาม ลำดับที่ สองร้อยสี่สิบห้า คลิป EP สองร้อยสี่สิบห้า